รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ที่ตลาดสัมมนากรตำบลหลักหกอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี โดยเทศบาลตำบลหลักหกจัดกิจกรรมโครงการฝึกอบรม ซ้อมแผนป้องกันสาธารณภัยในชุมชน โดยได้รับเกียรติจากนายสมศักดิ์งามแท้ นายกเทศมนตรีตำบลหลักหก ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลหลักหก ผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่ ส่วนภายในงานได้มีครูฝึกป้องกันภัยและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดปทุมธานี มาให้ความรู้กับประชาชนด้านนายสมศักดิ์งามแท้นายกเทศมนตรีตำบลหลักหกให้รายละเอียดกับผู้สื่อข่าวว่า
นะครับมีทีมงานและผู้เชี่ยวชาญ
ปัจจุบันนี้การเกิดสาธารณภัยโดยเฉพาะอัคคีภัยในเพลิงไหม้นับว่ามีการเกิดภัยเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะที่บริเวณชุมชนที่นำมาซึ่งความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก
นะครับซึ่งได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี นะครับเมื่อเกิดเหตุแล้ว นะครับ สิ่งป้องกันที่ทำการอบรมนั้น นะครับก็ต้องมาผจญภัยกระจาบหน้าก่อน
การฝึกอบรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมองค์ความรู้ให้กับผู้เข้ารับการอบรมสามารถปฏิบัติได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย
เพราะฉะนั้นเทศบาลตำบลหลักหก ก็ต้อง ดูแล ชีวิต และทรัพย์สินของประชาชนเมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติขึ้น
ลดการสูญเสียและบรรเทาเบาบางลงได้
และอยากจะบอก พี่น้องประชาชน